ช่วงที่แล้วเราได้รู้แล้วนะคะว่าวิธีการหารูหมึกนั้นต้องสังเกตกันอย่างไร ช่วงนี้มาดูกันนะคะว่าและเมื่อเจอรูต้องสงสัยแล้ว ลุงจะมีวิธีการนำหมึกขึ้นมาจากรูได้อย่างไรค่ะ
อันนี้ครับ
อันนี้ได้แล้วเหรอ
อ่า
นี่ค่ะพอคุณลุงนะคะ
อันนี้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 โอ
ว้าว
้เก่งจังเลยแป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวนะ
โอ้
ไม่ออกแล้ว
ย สุดยอดสุดยอด
โอ้สุดยอด
เออ
คุณลุง
한번 여기 친구 한번
อุ้ยยังมองไม่ทัน คือแบบว่าเมื่อสักครู่นี่คุณลุงเจอรูอุ้ยนี่ค่ะคุณผู้ชม
จับจับ โอ้แป๊บเดียวอ่ะโอ้เก่งเก่ง
แค่สามวินาทีเท่านั้น คุณลุงเขาก็จับเอาหมึก ออกมาได้แล้วค่ะอุ้ย
หมึกที่คุณลุงจับอยู่นี้นะคะก็คือหมึกสายค่ะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าออคโทพุสมีความแตกต่างกันมากถึง หนึ่งพัน ชนิด ลักษณะรูปร่างลำตัวนั้นจะไม่มีกระดอง มีหนวด แปด เส้น ในโครงสร้างของหมึกสายนะคะ จะไม่มีแกนกลางลำตัวเหมือนหมึกกล้วย หรือหมึกกระดอง ซึ่งทำให้ร่างกายของหมึกสายนั้นมีความยืดหยุ่นตัวได้สูง พบได้ในน้ำตื้นตามแนวชายฝั่ง หรือแนวปะการัง และโขดหินค่ะ
แต่รูเล็กๆที่เราเห็นในตามพื้นเนี่ยรูอื่นๆจะเป็นพวกรูปูอะค่ะรูปู
ครับ
ยิ่งเดินห่างออกจากชายฝั่งไกลขึ้นนะคะ พื้นก็เริ่มเป็นโคลนอ่อนตัวและลึก เดินยากขึ้นเรื่อยๆ เหยียบไม่ดีนะคะ ก็จะจมล้มลุกคลุกคลานกันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
พี่สำลัก วันนี้ตอนนี้แบบ ลงไปลึกมาก ไประวัง
เปียงหมดเลยอ่ะ เดี๋ยว
ไม่ได้เล่นโยคะเลยคุณเลยแล้ว
ออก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 นี้
แต่ว่านี่มันแบบ
ออกมานี้
เราจะทรงตัวกันลำบากมากโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมานี้ออกมานี้
เดี๋ยวรองเท้าหลุด ทำไมรักทุเลขนาดนี้ โอ๊ยเหนื่อย
อะไรมาก
แต่สำหรับคุณลุงนะคะ เดินตัวปลิว เหมือนกับเดินอยู่บนพื้นธรรมดาเลยล่ะค่ะ ชำนาญมาก
นี่นี่เจอเจอขลุยมาแล้วค่ะเจอรูมาแล้วเจอรูมาแล้ว
ขุด
ขุดนะ
เร็ว ขุดขุดขุด
ขุดขุด
ไปนู่น เร็วเร็วเร็ว
อะไรเขาบอกว่าให้รีบขุดค่ะ โอ๊ย เอาช่วยกันพี่สำรัก
ช่วยช่วยกันช่วยกันว้าช่วยกันช่วยกันว้า
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บขาล้มแน่ล้มล้มจริง ลองมาพี่สมรักค่ะ
อ่าจับ
จับไม่ได้
รู้ซึ้งเลยล่ะค่ะ กว่าที่จะได้หมึกสักตัวนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ต้องใช้ทั้งกำลังขากำลังแขน และสายตาที่แหลมคม มองและคาดการณ์ว่ารูไหนถึงจะเป็นรูหมึก ไม่เช่นนั้นคงได้เสียแรงเปล่าๆแน่ละค่ะ ซึ่งแต่ละวันลุงก็จะใช้เวลาเดินลุยโคลนตามหาหมึกได้วันละสามชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เพราะว่าต้องแข่งกับเวลาน้ำขึ้น
ที่นี่ยังคงมีหมึกอาศัยอยู่เยอะไหมคะ
좀 말씀해 주세요.
이 제 여기가 청정해역이고 주위에 오염원이 없어요.
아,
환경이 오염되지 않고
아.
그렇기 때문에 깨끗한 바다이기 때문에 먹이 사슬이 좋아서 그래서 많이 이, 이 부분에 많이 있는.
ทะเลเนี่ยค่ะก็คือมันสะอาด
ค่ะ
แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมอะครับก็คืออ่าได้ทั่วโลกห้าอันดับห้า
ค่ะ ที่นี่คืออันดับห้า
ครับผม
อ๋อที่มีทะเลที่สะอาด
สะอาด
นี่ค่ะเขาบอกว่าการที่มีหมึกอยู่บริเวณทะเลที่นี่เยอะนะคะเนื่องจากว่าหมึกเนี่ยชอบที่จะอยู่กับบริเวณพื้นดินพื้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ก็คือแล้วก็สะอาดมากอย่างคุณลุงเนี่ยค่ะเขาทำอาชีพหาหมึกแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว
이거 얼마나 기, 아, 이 직업을 하신 지 얼마나 되셨어요?
삼십 년.
สามสิบปีครับ
สามสิบปี
ครับ
โอ้
อ่า
ทำไมเขาถึงยังทำอาชีพหาหมึกแบบนี้อยู่ด้วยวิถีดั้งเดิมแบบนี้อะคะ
그 왜 이런 직업을 가지게 되셨는지.
아, 원래 내가 저 일곱 살 때부터 이 낙지 장사를 했었어요. 우리 집 어, 이제 부 모님들이
어, 음, 네네.
그래가지고 이건 이제 수집하고 이래 하다 보니까 자 연히 이거하고 친해진 거죠, 낙지하고.
아 ก็คือเนี่ยครับตั้งแต่อ่าลุงเจ็ดขวบ
ค่ะ
ก็พ่อแม่ครอบครัวทั้งครอบครัวเป็นลุงอะครับก็คือขายปลาหมึกตามพ่อแม่แล้วก็เก็บบ้างอย่างเงี้ยครับก็เลยค่อยๆชินชินก็เลยตาม
ค่ะ ก็คือคุณลุงเห็น
ครับ
ครอบครัวทำอาชีพหาหมึกมาตั้งแต่เด็กแล้วโตขึ้นมาก็เลยต้องสืบทอด
ครับผม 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 ครับผม
วิชาหาหมึกแบบนี้ก็คือลุงก็ยังคงสืบทอดนะคะวิชาการหาปอรักสีอยู่ที่เมืองมูอานแห่งนี้ค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นวิธีการหาหมึกแบบดั้งเดิมมากแล้วก็แบบมหัศจรรย์มากในชีวิตนี้ไม่เคยเห็นการหาหมึกแบบนี้มาก่อนเลยค่ะแล้วบอกคุณลุงนิดนึงค่ะว่าคุณลุงสุดยอด
ครับผม 대단하시대요.
เยี่ยมมากๆ
<laughs>
หมึกที่หาได้แต่ละวันนะคะ ลุงบอกว่าเคยได้มากถึงวันละ สามร้อย ตัวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเมื่อได้แล้วนะคะ ก็จะนำกลับบ้านไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เตรียมส่งขายให้กับแม่ค้าที่มารอรับซื้อถึงบ้าน เพื่อนำไปขายต่อให้กับตลาดหมึกที่ใหญ่ที่สุดในตัวเมืองมูอานค่ะ การซื้อขายในตลาดแห่งนี้จะขายกันเป็นตัวตัว ตัวละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท ส่วนเมนูอาหารจากหมึก ชาวเกาหลีจะนิยมบริโภคในหลายๆเมนู แต่ถ้าให้นิยมสุดๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นจานนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
แค่นี้ครับนิดนึงเพราะว่านี่เกลือน้ำมันงานะครับแคน
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นเกลือกับน้ำมันงาค่ะ
น้ำมันงาแค่นี้ครับแล้วก็
เป็นไงบ้าง
ต้องนาน
ต้องนานหมายถึงเคี้ยวนานๆอย่างเงี้ยเหรอมันก็จะไปดูดข้างใน
ครับผมอันตราย ได้ <laughs> อันตรายนะครับ
แล้วนอกจากที่ความเชื่อที่บอกว่าถ้ากินหมึกเนี่ยจะต้องกินแบบสดๆ เพราะว่ามันจะอร่อยแล้วก็
ครับ
เออมันมีความเชื่อกันมาเนิ่นนานแล้ว มันมีอะไรอีกบ้างไหมคะที่มันสำคัญ
ก็คือเนี่ยครับสมัยก่อนก็คืออ่าไม่มีเครื่องจักรมันเกษตรใช่ไหมครับมันทำหน้าการอย่างเงี้ยครับไม่ได้ใช้ก็คือใช้วัวไม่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 ค่อยสบายไม่ค่อยสบายตัวบังคับให้กินก็แล้วมีแรง
ค่ะ อืม ก็เลยให้วัวกิน
ครับผมมี power <laughs>
ไม่ใช่เพราะความสดอร่อยอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาแต่ในอดีตนะคะ ซึ่งพี่สมรักบอกว่าถ้าใครไม่มีแรงหรือไม่สบาย เมื่อได้กินเข้าไปแล้วก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวเองค่ะ และเดี๋ยวจะว่าว่าแนนนี่มาไม่ถึงเกาหลีนะคะ ถ้าอย่างนั้นแนนต้องขอลองชิมสักชิ้นหนึ่งค่ะ
อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมการกินอาหารนะคะ ก็คือไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์แต่อย่างใดค่ะ เอาแล้วนะเออ เฮ้ยว่า ไม่สน
ต้องเคี่ยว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 นานๆเดี๋ยวหอมหอมหอม
อืม
เดี๋ยวหอม
มันยังดิดอยู่เลยอ่ะจริงๆมัน
หอม
มันเด้งดึงอ่ะ ซึ่งหมึกสดนี้นะคะ คือเวลาเคี้ยวไปแล้วมันก็จะแบบว่าสดๆอะค่ะ คือเนื้อก็จะแบบเด้งเด้งดึงดึงอะค่ะ คือยัง กรอบๆแล้วก็มีความสดมาก คือไม่เหม็นคาวเลยนะคะ แต่ว่ารสชาติก็จะแบบจืดๆ ซึ่งก็จิ้มกับตัวน้ำมันงาแล้วก็เกลือนี่ก็คือจะได้รสชาติที่แบบเหมือนเป็นแบบฉบับของคนเกาหลีอะค่ะ ก็คือจะไม่ได้แบบว่าแซ่บมากเหมือนบ้านเราที่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ครั้งแรกในชีวิตที่แบบว่า ได้ลองกิน หมึก สดที่มันแบบว่าดูดได้ในปากในเพดานปากในลิ้นแบบนี้ค่ะ โอ้ยขนลุก
แต่ว่ายังมีการประมงอีกหลายแบบนะคะ ทั้งระบบฟาร์ม และการออกเรือจับปลาในทะเลลึก ที่สามารถจะเลี้ยงคนทั้งประเทศได้ รวมไปจนถึงส่งออกไปทั่วโลก แล้วก็รวมทั้งประเทศไทยด้วยค่ะ จะมีอาหารทะเลชนิดไหนบ้างนะคะ และจะเยอะสักแค่ไหน มาติดตามต่อได้ช่วงหน้าค่ะ
คือในชีวิตนี้ไม่เคยเห็นหอยนางรมมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้เลยค่ะ